สวัสดีครับ วันนี้เอามีดจะเรียกว่ามีดในตำนานไหม ก็น่าจะเรียกตำนานได้เลยเนาะเพราะว่า ปัจจุบันรูปทรง ที่เป็นดั้งเดิมแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับ หาซื้อไม่ได้แล้ว มันจะเป็นรูปทรงแบบใหม่ที่รู thumb hole จะมีประมาณน่าจะประมาณสามรู นะครับ แล้วก็ราคาไอตัวใหญ่เนี่ยปัจจุบันเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับส่วนพวกนี้ราคาปัจจุบันผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เนื่องจาก หาราคาปัจจุบันไม่ได้แล้ว น่าจะเลิกผลิตแล้วนะครับ เป็น Gerber Series EZ Out นะครับ ตัวนี้ผมได้มาสามเล่มเลย นะครับ ก็จะเป็นไอตัวเล็กนี่เป็นรุ่น สี่สองห้า ตัวใหญ่เป็นรุ่น สี่ห้าศูนย์ นะครับอขออภัยเรื่องสถานที่ด้วย เนื่องจาก ตอนจะรีวิวฝนมันตก แล้วก็แสงหมดมืดพอดีนะครับ เลย มาถ่ายแบบนี้คิดว่าน่าจะ พอใช้ได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูทีละตัวกันนะครับ เดี๋ยวดูจากตัวเล็กก่อนเนาะ อ่ะ ตัวเล็กตัวนี้ นะครับ ก็เป็น สี่สองห้า นะครับ เป็นใบเรียบกึ่งหยักนะครับ ผมได้มาทั้งสองตัวเลยนะ นะครับ วัสดุเนี่ยเขาไม่ได้บอกชัดเจนว่าเป็นอะไรนะครับ ตัวใบมีดเนี่ยเขาเขียนมาแค่ว่า เป็นสแตนเลสแต่ผมคิดว่ามีดแบรนด์เมกาที่ผลิตเมกาแบบเนี้ย น่าจะเป็น ไม่สี่สองศูนย์ นะครับ เป็นกลุ่มสแตนเลสเนาะ ไม่สี่สองศูนย์ก็น่าจะเป็น เอ ยู เอส แปด แต่ผมคิดว่า เอ่อน่าจะเป็น สี่สองศูนย์ นะครับ อันนี้เดานะ อันนี้เดา ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ นี่นะครับ ตัวหนึ่งจะได้มาสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ได้คู่กับได้มาคู่กับไอ้ตัวใหญ่เลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ คลิปเหน็บหายไปนะครับ นี่ผมเลยแปลงคลิปเหน็บใส่นะครับ นี่นะครับ ก็เลยจับมารีวิวคู่กันสามเล่มเลย อาจจะยาวหน่อยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยว ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาต นะครับ ดูสเปคกับฟังก์ชันกันก่อนเนาะ ตัวด้ามจับจะเป็น จี เอฟ เอ็น นะครับ เป็นพลาสติกนี่แหละ เห็นไหมเป็นพลาสติกนะครับ ผิวก็จะเป็นผิวแบบขรุขระหน่อยๆนะครับ เวลาจับถือก็จะ ถนัดมือนะครับ ไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับ นี่ประมาณนี้เวลาจับถือเนาะ ระบบเปิดจะเป็น thumb hole นะครับ รูปทรงจะไม่ใช่กลมๆเหมือนอย่าง Spyderco นะครับ เป็น วงรี นี่วงรีแบบนี้นะครับ สามารถเปิดมือเดียวได้ ถามว่าถนัดไหมก็ถือว่าถนัดนะ นี่ถนัดนะครับ นี่ครับ ระบบล็อกจะเป็น back lock นะครับ นี่ back lock แบบนี้ นะครับ แล้วก็น็อตจุดหมุน จะมีอยู่หนึ่งจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสลักสลับตัว back lock หนึ่งจุดตรงนี้ นะครับ นี่มีแค่นี้เลยนะครับ back spacer ก็จะเป็น จี เอฟ เอ็น เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นพลาสติกที่เสริมใยแก้วไนลอนนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็น ยางนิ่มๆนะครับ นี่ ไม่แน่ใจว่าวัสดุเป็นอะไรนะแต่มันเป็นยางนิ่มๆเนี่ยครับแต่ด้วยกาลเวลาเนาะสภาพมันก็จะ ประมาณนี้นะครับอาจจะเริ่มเหนียวๆแล้วแหละนี่ ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเลยนะมีเหมือนกันนะครับนี่ ไอตัวใหญ่นี่มีเหมือนกันนะครับมียางนิ่มๆเหมือนกัน เวลาจับถือก็จะถนัดมือดีนะครับแต่ถ้าใคร เน้นใช้งานแบบเต็มไม้เต็มมือผมจะแนะนำให้ซื้อตัวใหญ่ตัว สี่ห้าศูนย์ นะครับรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็ยังหาซื้อได้นะก็แต่ก็อย่างที่บอก รูปทรงทำโฮเนี่ยมันจะเป็นเพิ่มรูมาอีกนิดนึงซึ่งถ้าทรงคลาสสิกเลยมันต้องเป็นพวกนี้นะครับอ่ะ ส่วนความยาวต่างๆนี่ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ นี่ซื้อมาจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เลยนะเนี่ย จำไม่ได้ว่ากี่บาทน่าจะสิบเก้าบาทนะครับ ไปเห็นมันน่ารักดีก็เลยเอามา ไว้วัดความยาวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ ถ้าวัดแค่ช่วงคมนะ ถึงแค่ตัวหนังสือนะครับประมาณ สองจุด สองจุดสาม สองจุดสี่ นิ้วอ่ะสองจุด เดี๋ยวขออภัยนะครับประมาณ สองจุด หนึ่ง สองจุดสอง นิ้วนะครับความยาวเป็นเซนก็ประมาณ ห้าจุด สี่ เซน นะครับ ห้าจุดสี่ เซนเนาะแต่ถ้าเอาทั้งใบเลยเนี่ยถ้าเอาทั้งใบเลยเนี่ยมันยาวอยู่ เกือบเกือบจะ สองจุดห้า นิ้วนะครับถ้าเป็นเซนก็ เกือบเกือบจะหกเซนนะครับความยาวโดยรวม อ่าเดี๋ยวขอยืดก่อนแป๊บนึงนะครับชึบ โอเค ความยาวโดยรวมก็จะประมาณตั้งแต่ใบจนถึงด้ามนะ นี่ครับ นี่ ความยาวโดยรวมประมาณ ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับถ้าเป็นเซนก็ประมาณ สิบจุดสาม เกือบจุดสี่เซนนะครับถ้าแค่ด้ามจับก็ ด้ามจับก็ประมาณสามนิ้วนิดๆนะครับถ้าเป็นเซนก็ เจ็ดจุด เก้า เกือบแปดเซน นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับความหนา หนาใบอันนี้มันมองไม่เห็นเนาะขออภัยความหนาก็ ดูด้วยตาเปล่าก็จะประมาณเกือบเกือบสามมิลนะครับ อ่าเกือบสามมิลเนาะ เป็นมีดไซส์เล็กที่ น่าพกพานะผมว่าน่าพกพาน่าใช้งานทั่วไปจิปาถะนะครับจับถือก็ไม่ได้แบบ ดู จับยากอะไรนะครับถึงมันจะเล็กแต่มันก็เห็นไหมครับเวลาจับถือก็ยังโอเคนะ นี่นิ้วก้อยก็ยังมีพื้นที่เกาะอีกนิดนึงนะครับ ใช้ตัดหั่นปาดเฉือนอะไรต่างๆได้แล้วก็ตัวใบเนี่ย เป็นใบเรียบกึ่งหยักนะครับซึ่งข้อดีของมันคือใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ ตัดเชือกตัดอะไรก็จะง่ายกว่าใบเรียบธรรมดานะครับทรงใบมีดก็จะเป็นทรง เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไอ้ทรงใบมีดเนี่ยถ้าถ้ามันจะก้ำกึ่งระหว่าง drop point กับ clip point ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าดีไซน์แต่ละเล่มแต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ บางทีมันก็ก้ำกึ่งนะ เรียกได้สองอย่างสองแบบเนาะ อันนี้ทรงใบมีดก็เท่าที่มองดูน่าจะเป็นทรง clip point นะครับ clip point นี่นะครับ ตัววัสดุใบมีด ผิวใบมีดเนี่ยจะเป็น ผิวสีเงินนะครับ เหมือนจะเคลือบ เคลือบสีมาด้วยนะ เห็นไหมครับ จากรอยถลอกเนาะ มันก็จะมีเหมือน ร่องรอยของสิวที่อของสีที่มันหลุดลอกไปนะครับ เหมือนจะเคลือบผิวมาด้วยนิดนึงนะครับ โลโก้ ตอกมาคำว่า Gerber นะครับ สี่สองห้า นะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตอกชื่อรุ่นมานะครับ EZ Out ผลิต ยู เอส เอ นะครับ แบรนด์ Gerber จะเป็นแบรนด์จากฝั่งอเมริกา ยู เอส เอ นะครับ แต่ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือปัจจุบันนะครับจะผลิตมีดที่จีนมากกว่านะครับ ส่วนรุ่น top ๆของเขาเนี่ยก็จะมีบางรุ่นที่ผลิตที่อเมริกา กับรุ่นเก่าๆพวกนี้หรือมีดรุ่นเก่าๆนะครับแต่หลายรุ่นก็จะผลิตที่อเมริกาเนาะ นี่อันนี้จะเป็นคลิปที่ผม ใช้มีด แบรนด์จีนราคาถูกๆนะครับ มาแต่งใส่เข้าไปนะครับ จะได้พกง่ายเนาะ นี่ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับ ที่ผม ออชอบมากนะครับ และ ผมคิดว่าถ้ามันใส่ในรุ่นอื่นๆ หรือแบรนด์อื่นๆ น่าจะดีนะ ก็คือระบบ back lock ของเขานะครับ อันนี้ก็เหมือน back lock ทั่วไปใช่ไหมแต่ผมจะให้ดูนะครับ กดลงปุ๊บ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหม เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบหลอดไฟแป๊บหนึ่งนะครับหยิบไฟฉายแป๊บหนึ่ง ชืด อ่าโอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ชึบอ่า มองเห็นไหมเอ่ย นี่ครับ มันจะมีตัวล็อกสลับ กันใบมีดตกมาอย่างเงี้ย สองเขาเรียกอะไรล่ะสอง step นี่ อันนี้ step แรกใช่ไหมมันจะมีร่องสลับล็อกอยู่ใช่ไหมครับอ่านี่เราจะมองเห็นนะ ก็ step ต่อไปก็จะมีอีกเนาะ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับมันจะมีร่องตรงเนี้ย คือมันจะทำให้เวลาเราพับเก็บใบนะครับ อ่ะขอเก็บไฟก่อน พับเก็บใบเนี่ยหรือเปิดใบเห็นไหมมันจะล็อกค้างอยู่อย่างนี้ได้นะครับเพราะว่ามันมีร่องอยู่ตรงโคนใบมีดเนาะ เนี่ยทำให้ปลอดภัยนะครับเวลาสมมุติใช้งานมือเดียวเนาะปุ๊บเปิดตัดเชือกตัดกล่องกระดาษเสร็จปุ๊บเราจะพับเก็บเรากดอย่างนี้ เราก็เอานิ้วรองเหมือนเดิมเลยครับเหมือนหลักการการใช้มีด back lock ทั่วไปเนาะซึ่งโคนเขาจะมีพื้นที่ ที่ไม่มีคมให้เราอยู่แล้วทำให้ใบมีดตกมาแล้วก็โดน โคนมีดอ่ะโดนส่วนนิ้วชี้เราแบบนี้ เห็นไหมครับมันก็จะปลอดภัยแล้ว step หนึ่งแต่อีก step หนึ่งก็คือปึ๊บมันจะไม่งับมือเลยเห็นไหมครับ นี่อันนี้ดีมากๆเลยนะเนี่ย แล้วสะบัดแบบนี้ก็โอกาสหลุดก็ยากนะครับแล้วก็ค่อยเก็บทีหนึ่ง เอออันนี้ผมว่าเป็นการออกแบบที่ดีนะถึงจะเป็นมีดเก่าแต่ผมทึ่งกับไอตัวการออกแบบอันนี้มากนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยเห็นในแบรนด์อื่นเลยนะเพิ่งเจอแบรนด์นี้กับรุ่นนี้ครั้งแรกนะครับ นี่อันนี้แจ๋วมากนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับไอตัวสี่สองห้านะครับเดี๋ยวมาดูตัวสี่ห้าศูนย์กันต่อเลยเนาะ เนี่ยชอบมากเลยครับสอง step จึ๊บ อ่าก่อนจะดูสี่ห้าศูนย์เดี๋ยวดูสี่สองห้าอีกเล่มหนึ่งก่อนนะครับก็สเปคเหมือนกันแต่ สภาพเนี่ยจะสวยกว่านะไอตัวนั้นน่ะถ้าเป็นตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย อืมคลิปเหน็บอะไรก็หายเนาะผมก็จะให้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับแย่อยู่ rate กลางๆนะครับเนื่องจากอุปกรณ์ไม่ครบแต่ไอตัวเนี้ย สภาพสวยมากแล้วใช้งานน้อยนะครับ นี่แต่คลิปเหน็บนี่ดีไซน์แบบโบราณโบราณนี่เบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยครับ ใหญ่เกินนะครับใหญ่กว่าตัวอีกนะครับ แต่ใบมีดอะไรเขาเนี่ยเห็นไหมครับผ่านการใช้งานน้อยนะครับผ่านการใช้งานน้อยแบบสเปคก็เหมือนกันนะนี่สภาพสวยๆเลย นี่นะครับอ๋อผมลืมบอกถ้าใครสนใจเนี่ยถ้าผมลงขายเนี่ยอาจจะขาย ยกแพ็คไปเลยนะครับสามเล่มนะครับแต่เดี๋ยวเราติดตามในกลุ่มพันธมิตรคนรักอุปกรณ์ อี ดี ซี อีกทีหนึ่งเนาะ นี่ อ่ะผมลืมบอกจากตัวเล่มที่แล้วไปตัวนี้ตัวมีดจะ เอ่อไม่มี subframe ตัวที่ประกับด้านในนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อน เห็นไหมครับมันจะมีแค่กลไกระบบ back lock อย่างเดียวนะครับ ซึ่งจะทำให้น้ำหนักเบาแต่ถามว่าแข็งแรงไหมก็ยังแข็งแรงนะครับ เนี่ย กดแล้วก็ยบยาบแค่นิดหน่อยนะครับตัวประกับเนี่ยจะเป็น frame ในตัวมันเลยนะครับ นี่จะเป็นแค่ประกับ อ่า จี เอฟ เอ็น อย่างเดียวนะครับทั้งสองฝั่งเนาะ นี่ตัวนี้สภาพสวยเลยนะ ซึ่งอันนี้คือคลิปต้นฉบับนะครับส่วนไอ้นี่คือคลิปที่ผมใส่ของเพิ่มเติมมาให้มันใช้ได้นะครับผม ครับก็คือเจาะเข้าไปแล้วก็ใช้น็อตขันเนาะ เนี่ยคลิปเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละของต้นฉบับจะเห็นได้ว่าใหญ่ไปเรื่อยเบอร์เทอร์เลยนะครับ นี่เทียบกับไอ้ตัวใหญ่เนี่ยขนาดคลิปเหน็บแม่งเท่ากันเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะใส่คลิปเหน็บมาใหญ่อะไรขนาดนี้นะครับ นี่ เวลาจะถอด คลิปเหน็บก็ต้องขันน็อตตัวนี้นะซึ่งผมไปหา ลองเทียบพวกบล็อกดูแล้วไม่มีนะครับพวก ไม่แน่ใจว่ามันใช้อะไรน่าจะเป็นบล็อกเบอร์พิเศษนะครับทั่วๆไปตามบ้านเราเนี่ยไม่มีนะลองเบอร์เจ็ดเบอร์แปด เบอร์เจ็ดเบอร์หกเบอร์แปดเบอร์ห้าไม่ได้น่าจะประมาณเบอร์ห้าครึ่งไม่ก็หกครึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นพิเศษน็อตพิเศษนะครับแต่ถ้า เราต้องการถอดจริงๆอ่ะอาจจะใช้พวกคีมจับถอด ออกก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ ข้อพิจารณาของรุ่นนี้อีกรุ่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือคลิปเหน็บเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นมาตั้งแต่แรกนะครับ แบบนี้ คือมันจะคลอนนิดหน่อยแต่ว่าถามว่าเหน็บอยู่ไหมเหน็บอยู่นะครับ นี่ อันนี้สวยนะ ตัว สี่สองห้า นะครับ ตัวเล็ก นี่ เทียบกับตัวใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ จับถือถนัดมือดีนะ นี่เวลาพับเก็บเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะล็อกอย่างนี้ก่อนเห็นไหมครับ มันจะไม่ค่อยตกลงมาจนถึงนิ้วเรานะครับ ไม่งับมือเนาะ เนี่ยผมชอบมากเลยนะการออกแบบ เนี่ยที่มีร่องตรงนี้นะครับ คิดได้ไง อ่า เดี๋ยวมาดูตัวใหญ่กัน นะครับ ตัวใหญ่ก็ระบบเหมือนกันครับ ตัวนี้มันจะ ใบไม่ลื่นมากฝืดนิดนึงนะครับ เนื่องจาก ผมขันย้ำตัวนี้เข้าไป เพราะว่า ก่อนหน้านี้มาใบมันคลอนนิดหน่อยนะครับ เป็นมือสองเนาะผมได้มา สเปค เดี๋ยววัดขนาดให้ดูนะครับ ชื่อ อันนี้สถานที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ขออภัยอีกครั้งนะครับ <laughs> โอเค ตัวด้ามจับนี่ครับประมาณ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนก็ ประมาณ สิบ จุด สิบจุดหนึ่ง เกือบจุดสองเซน นะครับ ความยาวใบมีด ขออนุญาตเปิดนะครับ เราเปิดเป็นทัมโฮเหมือนกันนะ ชึบ วัสดุก็วัสดุเดียวกันเลยครับ เป็นสแตนเลส กลุ่ม สี่สองศูนย์ ไม่ก็ เอ ยู เอส แปด นะครับ ตามสไตล์เหล็กเมกาเนาะ อันนี้ที่เห็นมันๆนี่ผมลงน้ำมันไว้นะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆว่างๆหยิบมีดในตู้มาลงน้ำมันกันไว้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้วัดแค่คม ความยาวใบมีดวัดแค่คมนะครับ สามนิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนก็ เจ็ดจุดห้า เซน ถ้าวัดทั้งใบเลยจนถึงโคนก็ประมาณ สามจุด สามจุดสาม สามจุดสี่ นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนก็ แปดจุดห้า เซนนะครับ แปดจุดห้า เซน ความยาวโดยรวม ความยาวโดยรวมก็จะประมาณ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ จับไม่ถนัดเท่าไหร่ ชิปความยาวโดยรวมนี่ประมาณ เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนก็ สิบ เก้า เซนครึ่งนะครับ อ่า สิบเก้า เซนครึ่ง สันก็จะประมาณนี้หนาประมาณ สามมิลเหมือนกันนะครับ ระบบ back lock เหมือนกันนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ นี่เพื่อนๆหลายคนน่าจะคุ้นแล้วว่ามันคือมีดอะไรวะ เหมือนเราเคยเห็นผ่านผ่านตา มันคือมีดที่ อ่าท่านเรวัตนะครับ ที่เป็น อ่าถ้าเป็นตำรวจ แต่ตอนนี้เกษียณแล้วเนาะ พกใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นที่แกหยิบมารีวิว แล้วก็ใช้งานบ่อยๆ จะเป็นตัวนี้แหละ EZ Out นี่แหละครับนะแต่ว่าไอ้ตัวที่ได้ผมได้มาเนี่ย ตรงปลายใบเนี่ยมันจะเจ้าของเดิมเขาน่าจะใช้งานมาแล้วมันบิ่นนะครับ แล้วก็ผ่านการลับคมเรียบร้อย นะครับ ปกติมันจะแหลมๆนะครับ แหลมๆเหมือนตัวนี้แหละ เหมือนตัวเล็กเดี๋ยวผมหยิบให้ดู ชึบนี่ปกติมันจะแหลมๆแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ แต่สภาพโดยรวมก็ยังสวยนะ ผิวใบมีดเป็นสีเงินเหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็มีปั๊มนะครับ อันนี้เป็นปั๊มนะไม่ได้สกรีนนะ Gerber สี่ห้าศูนย์ นะครับ อีกฝั่งก็ EZ Out ยู เอส เอ นี่ ของงานเรวัตแกจะ แกจะฝังพระไว้ด้วยนะครับ ที่ประกับเนาะ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ฝังนะครับ นี่หาซื้อค่อนข้างยากนะ รุ่นเนี้ยไม่มีขายทั่วไปเลยนะ ไอ้รุ่นเก่าๆแบบนี้ นะครับ ซึ่งผมก็มองว่างาน ยู เอส เอ เก่าๆเนี่ยมันออกแบบมาดีนะครับ ไอ้ตัวโคนก็มีเหมือนในตัวเล็กเลยนะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีสอง step ในการปลดล็อกใบเนาะเห็นไหม จะมีร่องเหมือนกัน อันนี้จะเห็นชัดหน่อยนะ เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ เวลาเปิดมันก็จะสอง step แบบนี้ ก็เปิดแบบ มุมประมาณ เก้าสิบ องศาได้ ก็เปิดอีก step หนึ่งเป็นเปิดเต็มนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวใหญ่นี่จับถือถนัดมือเลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยธรรมดาหรือ reverse ถนัดมือเลยนะ เห็นไหมครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ เนื่องด้วยด้ามจับเป็น จี เอฟ เอ็น นะครับ ด้ามจับเป็น จี เอฟ เอ็น เนาะ แล้วก็ไม่ได้มี subframe ที่เป็นโลหะด้านในนะครับ นี่ก็จะดูแลง่ายหน่อยนะครับ คลิปเหน็บ นี่คลิปเหน็บจะ <coughs> ไม่สามารถย้ายฝั่งได้ <laughs> ไม่สามารถ ย้ายซ้ายขวาบนล่างได้เลยนะครับ ล็อกมาตายตัวเลยนะครับ จะพกแบบ tip down นะครับ ก็คือ ใบมีดชี้ลงแบบนี้ นี่ครับ ถ้าพกกับกระเป๋าขวาก็จะประมาณนี้ เวลาเราจะล้วงมือไปหยิบของในกระเป๋าก็ระวังระวังนิดนึงนะครับอ่า แต่ถ้าคนถนัดซ้ายเนี่ย ตัวสันมีดจะชนกับขอบกระเป๋าเลยนะ ก็จะพอดีเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ด้ามจับก็อย่างที่ผมบอกครับ เป็น จี เอฟ เอ็น เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นยางๆนะ นี่ยางๆ นี่นะครับ คลิปเหน็บก็มีร่องรอยประมาณนี้จากการใช้งานนะครับนี่ ระบบล็อกเป็น back lock นะครับ นี่น็อตยึดก็มีแค่จุดหมุนจุดเดียวเลยนะครับ ส่วน back spacer ก็เป็น จี เอฟ เอ็น เหมือนกันนะครับ นี่น่าจะเป็นงานประกอบแบบ ประกบสลักเข้าหากันนะครับ ไม่มีน็อตยึดเนาะ แต่ก็แข็งแรงดีแน่นหนาดีนะครับ ผมจะบอกไว้เลยว่าพวก มีดแบรนด์เมกาล็อตเก่าๆผลิตเก่าๆเนี่ย เทียบกับ งานสมัยนี้นะ ผมบอกว่า เอ่อผมมองว่างานประกอบเขาค่อนข้างดีค่อนข้างเนียบเลยนะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์หลายๆรุ่นเลยนะครับ รวมถึงอย่าง เอ่อพวกรุ่น Spyderco Native รุ่นแรก เจนแรกเนี่ยครับ งานมันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยนะครับ ถ้าเราได้จับเราจะ รู้สึกแบบ ส่วนตัวนะผมรู้สึกแบบชอบนะครับชอบงาน ยู เอส เอ เก่าๆเนี่ย เพราะว่าเขาเขาตั้งใจผลิตมาดีนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากถึงดีไซน์มันจะดูเฉยๆหน่อยแต่ แต่มัน มันมันทำให้เราหลงเสน่ห์พวกนี้ได้ซึ่งหาจากงานรุ่นใหม่ๆไม่ได้นะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ <coughs> ส่วน การพกการใช้งานผมลองพกดูแล้วพกตัวใหญ่นะไอตัวเล็กก็เคยพกแบบ กับกระเป๋าสตางค์นะครับ ก็ใช้งานปกติได้ทั่วไปนะครับง่ายๆ นะครับรับคมง่ายๆทนสนิมด้วยนะไอตัวนี้แต่ ข้อพิจารณาอย่างที่ผมบอกคือปลายมันหายไปนะครับน่าจะเกิดจากการบิ่นหรือแตกหักนะครับแล้วเจ้าของก็รับคมมาครับ มีโอกาสถ้าผมยังไม่ได้ขายก็อาจจะส่งไปรับคมใหม่แล้วก็แต่งให้มันแหลมนะครับตัวนี้จะสวยเลยแหละเฟี้ยวเลยนะครับ อ่า แล้วก็ข้อพิจารณาอีกอย่างหนึ่งนะครับคือคลิปเหน็บไม่สามารถย้ายมาอยู่ ด้านท้ายด้ามได้นะครับไม่มีรูร้อยเชือกและพาราคอตนะไม่สามารถพกแบบ tip up ได้นะครับที่ผมชอบพกเนาะ tip up เป็นแบบไหนแบบนี้ นะครับนี่พกแบบนี้กระเป๋าขวาสันมีดก็จะชนกับขอบกระเป๋ากางเกงพอดีซึ่งจะปลอดภัยในการพกการใช้งาน นะครับโอกาสที่ใบมีดจะอ้าออกมาก็จะน้อยนะครับแต่พวกนี้ก็ถามว่ามันอ้าออกมาง่ายไหม มันก็ ไม่ง่ายนะครับแต่ผมพูดถึงกรณีแบบเกิดเหตุ แบบเหตุสุดวิสัยเนาะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะครับนี่ อ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับกับ GERBER EZ Out นะครับ นี่กว่าจะหามาครอบครองและรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมได้นี่ก็ ยากพอสมควรนะครับประกาศตามหาสักระยะหนึ่งเลยแหละ กว่าจะได้มาสภาพสวยๆสมบูรณ์นะครับบางทีเจอสภาพดีๆแต่ ราคาแรงก็ไม่ไหวนะครับสู้ไม่ไหวซึ่งราคามือสองที่ผมได้มาเนี่ย เอ่อ ไอตัวเนี้ยที่ไม่สมบูรณ์ที่คลิปเหน็บหายนะครับก็แค่หลักร้อยนะครับ ส่วนคู่นี้ผมได้มา ได้มานานแล้วแต่จำราคาไม่ได้น่าจะประมาณพันกว่าบาทนะครับคู่เนี้ย ประมาณพันกว่าบาทนะครับก็ใครไปเจอสภาพสวยๆดีๆนะครับตัวใหญ่ถ้าสมมติได้มาสักราคาไม่เกินพันห้า หรือพันเจ็ดเนี่ยซื้อได้เลยนะครับซื้อได้เลยหรือสัก สองพัน แต่สภาพเนี้ยบพอครบกล่องก็ ซื้อได้เลยนะครับผมว่ามันหายากแล้วนะไองานแบบเนี้ย ส่วนตัวเล็กแบบนี้ ถ้าไปเจอมือสองมาสภาพสวยๆแบบนี้ ได้มาสักราคาประมาณ แปดร้อยจนถึงพันต้นๆก็ซื้อได้เลยนะครับมันน่าสะสมนะครับ นี่ แต่ถามว่าใช้งานดีไหมก็ใช้งานดีนะครับใช้งานดี นะครับประมาณนี้เลยนะครับ อ่าสามตัวนะครับขออภัยเรื่องสถานที่อีกครั้งนะครับไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับแต่พอจะ น่าจะพอรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมได้แหละเนาะนี่ประมาณนี้นะครับกับ GERBER EZ Out นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับมีดคลาสสิกนะครับที่เป็นมีดประจำกายของ อ่าท่านเรวัตนะครับ เพื่อนหลายคนอาจจะ คุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเคยดูรีวิวแบบ เวอร์ชันไทยแบบที่ผมรีวิวไหมนะ ก็เลยหามารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ชอบมากนะไอตัวใหญ่เนี่ย ถ้าไม่ได้ขายซะก่อนก็เดี๋ยวจะส่งไปแต่งปลายแล้วก็เก็บไว้ใช้นะครับแจ่มๆเลยนะตัวนี้ ทรงมันจะออกงุ้มๆหน่อยนะงุ้มๆหน่อย นี่แต่ก็เข้ามือดีนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ คลิปก็ ยี่สิบ กว่านาทีแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและชมนะครับ สวัสดีครับผม สวยงามนะครับ ใครเจอรีบซื้อเลยนะ หาไม่ได้แล้วนะแบบนี้